อันนี้จะมาขยายเรื่อง Mark นะครับ ผมอธิบายไปเมื่อกี้แบบคร่าวๆ คือแนะนำว่า Mark มันต่างจาก Ligature ยังไง ถ้าสนใจก็ไปดูในคลิปที่แล้ว ทีนี้ไอตัว Mark เนี่ย ผมขอปิดฟืบเปิดให้ดูก่อนว่า อธิบายคอนเซปต์กันอีกทีหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดู ก็หลักการของ Mark มันคือการบอกว่าอย่างตัวพอพานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะใส่สระบน ตำแหน่งที่สระบนจะมาวางคือตรงนี้ เช่นเดียวกับไอตัวสระบนก็สามารถไอสามารถอีกสามารถใส่ mark ของมันเองได้ก็คือ บอกมันว่าหลุมตรงนี้มันมันเหมือนเป็นอันอันล่างเป็นหลุมใช่ป่ะเป็นหลุม ส่วนอันบนอะเป็นสมอที่ทิ่มลงไปโป๊ะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตัวล่างเป็นหลุม ตัวบนเป็นสมอ ในขณะเดียวกัน ไอตัวบนก็สามารถเป็นหลุมได้ แล้วก็เป็นสมอทับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ เออ โดยเราจะต้องบอกเป็นคู่ๆว่าถ้าเจ้าพอพาน แกจะมี mark ก็ให้มีคู่ที่ชื่อเดียวกันอยู่ข้างบน อันนี้อธิบายภาพรวมก่อนนะ อาจจะงงนิดนึงแต่เดี๋ยวไปดูของจริงกัน อ่ะ เช่นเดียวกับตัวนี้เราบอกว่าไอ้แกเตรียมสระล่างไว้ โป๊ะนี้ นี่ก็โป๊ะตัวนี้ ไอตัวสระล่างก็ต้องเตรียมไว้ข้างบนว่า ถ้าเกิดว่าแกไปเจอหลุมที่เป็นเบอร์เดียวกันกับแกเนี่ย เอาไปวางไว้ตรงนั้น เอาตำแหน่งไปวางไว้ตรงนั้น โป๊ะอย่างเงี้ย เราก็จะมีตำแหน่งแต่ละตัว มันจะมีตัวตัวสระล่างเอ่อวรรณยุกต์ล่างบน เอ้ยวรรณยุกต์บนสิเนาะ สระล่าง ส่วนข้างบนจะมีทั้งสระทั้งวรรณยุกต์นะครับ เนี่ยทุกตัวจะมีการกำหนด mark ไว้ประมาณนี้ นี่เป็นเป็นเบื้องต้นนะ ให้ดูว่าคอนเซปต์ภาพรวมเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะสลับมาดูที่ FontLab กัน ผมเปิด template ที่ทำไว้นะครับ อ่านี่ ให้ดูหน้าตาของภาพรวมก่อนว่าในหน้าในแท็บ Preview เนี่ย คือแต่ละคนจะมีมี Workspace ต่างกันนะ คือวิธีการออกแบบหน้าจอในการทำงานเนี่ยแล้วแต่ถนัดเลย ของผมจะชอบดูตารางข้างบนให้มันเยอะๆ เต็มๆ ลายๆตา แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฟีเจอร์ก็คือเป็นชุดคำสั่ง ตรงกลางเป็น Preview ส่วนฝั่งขวาเนี่ย Output ที่มันชอบพ่นพ่นคำสั่งเอ้ยพ่นผลประกอบการออกมา เวลาเราสั่ง render หรือสั่ง save อะไรก็ตาม เกะกะก็ไปหลบอยู่ตรงนั้น ซึ่งอขอแวะมาเรื่อง Workspace แป๊บหนึ่ง Workspace เราสามารถเซฟได้ในเมนู Windows นะครับ Workspace แล้วก็ Save Workspace ปุ๊บ ก็ในที่นี้ผมเขียนเป็น สองพันยี่สิบห้า แล้วกัน เพราะว่าผมนิยมใช้หน้าจอแบบนี้ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าตอนเรานั่งนั่งจัดช่องไฟก็อาจจะเป็นอีกแบบ ตอนนั่งเขียนโค้ดก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ มาดูกันต่อ ทีนี้ผมยกตัวอย่างกอไก่แล้วกัน ข้างล่างยกตัวอย่างเป็นก่อนที่ท้องฟ้าจะสดใสนะครับ เพราะเราจะได้เห็นตำแหน่งไม้เอกเป็นสองตัว ซึ่งอันนี้ผมขอนอกเรื่องอีกครั้งหนึ่ง คือ อ่าถ้าถ้าสังเกตข้างล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันเห็นตัวละเอียดหรือเปล่า มันจะบอกว่าเป็นกอไก่ไทยตามด้วยไม้เอกไทย แล้วก็ dot row คือมันไปเรียกตัวนี้ ไปเรียกตัวนี้แทนที่แทนที่จะเรียกตัวไม้เอกตำแหน่งปกติก็คือตัวนี้มา มันไปเรียกตัวล่าง นั่นเป็นเพราะว่าเราได้เคยเขียนคำสั่งไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอักษรที่เป็นเป็นเป็นคลาสปกติอะเป็นตัวล่างๆอะที่ไม่ใช่เป็นอ่าที่ที่ไม่ได้อยู่ข้างบนน่ะเออจะให้เรียกตัว row มา เพราะว่าเราอาจจะดีไซน์เป็นคนละแบบกันก็ได้อะสมมติว่าผมไปแก้ตัว row นะ นี่ผมนอกเรื่องบ่อยเลยนะถ้าขออภัยนะครับ เนี่ยเห็นไหมกอไก่ที่มันเปลี่ยนไปมันจะเปลี่ยนเฉพาะตัว row คือตัวล่าง แต่ตัวบนที่เป็นกอไก่ปกติจะไม่เปลี่ยน อ่ะให้ดูนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าตัว Anchor กับ Mark เมื่อกี้ที่คุยกันอ่ะมันเป็นยังไง ผมย้อนมาอีกทีหนึ่งคือมันจะต่างจากเมื่อก่อนที่เราใช้การเขียน ligature อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเรื่อง ligature ไปดูคลิปที่แล้ว อันนี้เราจะโฟกัสเรื่อง Mark อย่างเดียว Mark เราสามารถเขียนคำสั่งได้ มันมี Mark กับ เอ็ม เค เอ็ม เค มันจะมาคู่กัน แต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ย เราแค่อยู่ในเมนูข้างบน แล้วก็บอกว่าอ่ะถ้า <coughs> ขอโทษนะครับ ถ้าหาไม่เจอเราเข้าไปใน Help นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Mark เนี่ย มันจะ search ได้ว่าอ่า ไม่เห็นจะมีเลย <laughs> หรือว่า Anchor ก็ได้ อ่า เนี่ยมันจะ add Anchor อ่าอยู่ในเมนู Glyph นะครับ นี่ Anchor ก็คือมี Anchor ต่างๆ จะอยู่แถวนี้ หรือเรากดเรียกเมนูที่มันเป็นชุดเครื่องมือ Anchor มาก็ได้ มันจะอยู่ใน Panel นะครับ แล้วก็ Anchor and Pins อ่า ในนี้ก็จะบอกว่า อ่า เดี๋ยวผมไปกอไก่ดีกว่า กอไก่นะครับ นี่ผมทำเละได้เพราะนี่มันเป็นเป็นไฟล์ต้นแบบที่เอาไว้ยำเละๆ ในกอไก่นะครับ ไอตัวข้างบนอ่ะ ผมทำ mark ไว้เลอะเทอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้ ทำแค่นิดเดียว แต่ว่าผมอยากให้อย่างเช่นตัวนี้ อ่า ไม้ ผมตั้งชื่อแบบไม้ห้า <laughs> ไม้ห้า เออเราแสดงให้มันแสดงได้ไหมอ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อ ต้อง ต้องสั่งวิวแล้วก็โชว์ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ มันจะมีตรงนี้ Anchor and Pins อ่า โอเค แล้วก็ต้องแสดงอะไรไม่รู้ผมแบบ อีโปรแกรมนี้วุ่นวาย ไม่เห็นจะแสดงเลยอะ <laughs> ดูดิ <laughs> อายว่ะ อันนี้กด นี่ อ่า ข้างซ้ายนะครับ แถบข้างซ้ายเราสามารถกดเปิด แล้วก็ให้มันแสดงฟีเจอร์ โป๊ะขึ้นมาได้ กด play อย่างนี้ก็เล่นได้ โชว์ mark โชว์อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ไอ้คำสั่งที่เราเขียนได้ เช่นเดียวกับ preview ข้างล่างนะครับ เรากดตรงนี้เพื่อให้มันโชว์ฟีเจอร์ได้ ถ้าปกติถ้าไม่โชว์เห็นปะพวก พวกคำสั่งที่เราสั่งเอาไว้มันจะหายไป เปิดกับไม่เปิดมันจะต่างกันเห็นไหมอ่ะ ทีนี้กลับมาดูตรงนี้ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมันเอาไว้ทำอะไรอะ นะครับ ก็เป็นปริศนาของของ Fontlab นะครับ ผมจะลืมเสมอว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่ไหนแล้วเสียเวลางมนานมาก <laughs> อายว่ะ <laughs> เนี่ยวิว เราสามารถวิวแล้วก็แบบเนี่ยสั่ง show cloud นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ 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 Anchor Cloud มันชื่อ Anchor Cloud ผมจะ add มันเข้าไปในตัวนี้ยังไงดีเนี่ย น่า น่าจะใส่ได้นะ drag ไว้ <laughs> Anchor Cloud ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราสามารถกด Anchor แต่ละตัวได้ว่าเนี่ย อย่างถ้าเจอไม้จัตวาไว้ตรงนี้ เจอไม้โทตรงนี้ ไม้โทผมตั้งชื่อเป็นไม้สอง ไม้เอกก็เป็นไม้ไม้หนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> ตั้งชื่อแบบส่งเดชมากนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ เนี่ยไม้สาม เช็คดูได้นะครับ อ่ะ ทีนี้การตั้งชื่อที่บอกว่ามันจะมีมาเป็นคู่ๆใช่ไหม คือตัวหลุมกับตัวสมอมันจะต้องคู่กัน ผมให้ดูตัว อ่า จริงๆ คือคือดันไปเขียนคำสั่งอะผมพยายามจะอธิบายยังไงดีไม่ให้ไม่ให้งงอ่ะ เช่นคำว่าที่แล้วกัน ผมแก้ตรงนี้เป็นคำว่าที่ เพราะว่ามันจะได้ใช้ใช้วรรณยุกต์สูง นี่วรรณยุกต์สูงคือตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันชื่อว่าน้องไม้เอก ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวตัว glyph นี้ชื่ออะไรนะครับ อ่า ดูง่ายๆก็คือมันจะมีที่ดูอยู่อะเนี่ย อยู่ตัวนี้ แต่ถ้าอยากดูแบบแบบชัดๆเลยจะมีกด ถ้าเป็น Mac ก็ Command I Windows น่าจะเป็น Control I มั้ง ปึ๊บ มันจะมี glyph เมนู glyph ขึ้นมา หรือไม่ก็ View แล้วก็ Panel นะครับ เห็นไหมเริ่มจอเริ่มรกละ มันจะมีชื่อ glyph มั้ง เออ ช่างมันเถอะ ถ้าหาไม่เจอก็ ก็ Command I ดู หรือ Control I ดูนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าไม้ไม้เอกไทยธรรมดา นี่ แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยจะชื่อทอทหารไทย แล้วก็มีสระอีด้วย สังเกตว่า อ่า ผมเริ่มจากทอทหารก็แล้วกัน ในทอทหารเนี่ย มันจะมีตัวที่ไม้ห้า ไม้สอง ไม้อะไรต่อมีอะไร แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เขียนว่า top ไอตัว top เนี่ยคือตัวที่เป็นตัวอื่นๆ เช่น สระ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี เอ้ย ไม่โท ไม้อ่าสระอี สระอี สระอึ สระอือ นะครับ แล้วก็ตัวทัณฑฆาตตัวการันอะไรแบบเนี้ย ผมจะมาใส่ไว้ข้างบนนี้ หรือแต่แม้แต่ไม้เตคู อ่า หรืออะไรกัน นี่คือขีด นี่คือขีดก็คือไอ้กลมๆอ่ะ เออ ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะเขียนว่า top แล้วในขณะเดียวกัน ถ้าเรากระโดด double click ไป โป๊ะ ไปถึงตัวนี้ เราจะเห็นว่าตัวข้างล่างเนี่ย มันจะมีชื่อของมันนะครับ ชื่อของ Anchor ตัวนี้มันจะชื่อขีดล่าง top ซึ่งเราสามารถตั้งชื่อได้ ตั้งชื่อได้เองเลย ในนี้ ในนี้เราสามารถแบบเขียน เขียนชื่อตามใจชอบเลยเนี่ย เขียนชื่อ เช่น ถ้าเราอยากให้มันเป็นตัวทิมก็คือตัวสมอ ให้เราใส่ขีดล่างไว้โป๊ะ ตั้งแต่นั้นมามันก็จะกลายเป็นสมอ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ มันก็จะเป็นงานกำหนดว่าถ้ามีตัวที่อยู่ข้างบนมันนะให้มาเสียบเต้านี้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มีทั้ง top แทะและ underscore top เลย เพราะว่าเราสามารถพิมพ์สระอีซ้อนขึ้นสระอีซ้อนซ้อนสระอีขึ้นไปได้เรื่อยๆ เออ งงไหมงงไหมสระอีมันมีหน้าที่ทั้งเสียบ แล้วก็ทั้งเป็นเบ้าให้เสียบต่อกันไปเรื่อยๆ เออ ในขณะเดียวกันอ่ะทีนี้ดูดูดูทอทหารอีกทีหนึ่งสังเกตว่าเป็นไม้ต่างๆนะมันจะไม่มีขีดล่างเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นตัวอักษรปกติเราสามารถอ่าในในในแท็บเครื่องมือ glyph เนี่ยครับการกำหนดสถานะมันว่าตัวเนี้ยเป็นตัวปกติหรือตัวที่เอาไว้เสียบชาวบ้านอ่ะให้ใส่ตรงนี้ เอาจริงๆมันต้องใส่เป็น simple นะผมบางทีผมก็ลืมผมไม่ได้ใส่ simple นะครับโป๊ะก็คือเป็นแกเป็นตัวปกติ แต่ถ้าไอ้เจ้านี้อยู่ข้างบน มันเป็นตัวที่อยู่ข้างบนแล้วไม่ได้มีความกว้างอะไร แกจงตั้งเป็นเป็นชื่อ mark อ่าส่วนไม้เอกข้างบนเมื่อกี้ผมเอาออกไปแล้วเออผมผมทำเพื่อเพื่อเพื่อจะได้มานั่งเปลี่ยนนะตอนนี้ครับถ้าเราใส่เป็น simple บางทีสมอจะไม่เสียบไม่ติดเราต้องเปลี่ยนมันเป็น mark เสมอ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมลืมบ่อยมากนะครับผมได้ถามถามคุณเจคุณเจก็จะมาสอนว่าคุณแอนเนี่ยลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วผมจะให้ให้บางทีก็ ให้เขาช่วยดูให้ว่าผมมีปัญหาอะไรทำไมผมพิมพ์สระอีสระอีไม่เอกไม่โทไม่ติดสักที เนี่ยนะครับก็คือชุด mark ขอไปสำรวจไม้เอกทีนึงอ่ะขอย้ำอีกทีนึงเห็นไหมว่าขนาดไม้เอกเนี่ย เรายังสามารถพิมพ์ต่อกันไม่ได้เนี่ยเช่นเราบอกว่าจะขอพิมพ์ไม้เอกรัวๆๆขึ้นข้างบนเนี่ย จริงๆก็สามารถทำได้นะ <laughs> สามารถทำได้แต่ติดหรือเปล่าไม่รู้นะเออเนี่ยเห็นปะไม้เอกรัวๆเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเวลาเราเปิดเราเปิดอันนี้นะครับอย่าลืมกดไอ้ตรงฟีเจอร์เนี่ยปกติมันจะปิดไว้เปิดแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจถ้าเป็นคนย้ำคิดย้ำทำก็กด play ตรงนี้อีกทีหนึ่งเออ แล้วก็ไอ้ตำแหน่งเนี้ยถ้าเราสามารถย้ายที่ได้ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ตรงพิกัดนะครับพิกัดศูนย์ศูนย์เนี่ยแล้วก็จะวัดระยะจากจากเส้นเส้นเนี้ย ลามมาถึงตรงนี้เพื่อจะเอาไว้วัดระยะพอๆกันในแต่ละตัว นะครับเพื่อให้ดูง่ายไม่มีอะไรเข้าใจว่าคนอื่นอาจจะมีวิธีอื่นหลักการอื่นนะครับแต่ผมใช้สูตรนี้แล้วกันง่ายดีสะดวกตัวเอง เนี่ยเห็นปะ เวลาเช็คผมจะเช็คจากจากด้านขวาสุดของตัวเป็นอ่ากั้นกั้นหลังเขาเรียกกั้นหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้เออนั่นแหละ แล้วเวลาเสียบปั๊บก็เสียบนี้เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้ได้เลย งงไหมงงไหมผมอธิบายงงไหมครับถ้างงถามได้นะครับ อยากอธิบายให้เข้าใจกันเพราะว่าผมเป็นคนที่งงเรื่องนี้มากมากเลยกว่าจะทำเป็น อ่ะให้ดูนี่เราสามารถพิมพ์ต่อต่อกันไม่ได้ซึ่งจริงๆพวกไอ้กลุ่มดาวกลุ่มพวกนี้ไม่จำเป็นเลยลบทิ้งไม่หมดเลยก็ได้ <laughs> เราสามารถตั้งชื่อ mark ได้ตามใจชอบนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าอยากเป็นเบ้าให้พิมพ์ชื่อไปแต่ถ้าอยากเป็นตัวเสียบให้ใส่ underscore ข้างหน้ามันจะเป็นตัวที่เอาไว้เอาไว้เสียบตัวล่างอีกทีหนึ่งอืม อะไรอีกเนาะเราสามารถเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้เพื่อกันไม่ให้งงนะครับในที่นี้ก็คือ อ่าผมใส่เป็นดาวส่วนใหญ่จะใส่เป็นดาวเพราะว่าเป็นพวกไม้เอกไม้โทเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ได้มีวิธีจำอะไรแต่ถ้าเกิดว่า top เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเปลี่ยนตัวนี้ บุ๊ เราสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งต่างๆได้บนล่างซ้ายขวาเออ แล้วก็ <coughs> สามารถกำหนดชื่อเอ่อกำหนดพิกัดอะไรต่อมีอะไรของมันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมา เช่น จุดอ่าแม่เอกเนี่ย เราจะลองย้ายตัวนี้นะครับ ที่มันเป็น Anchor point เนี่ย ย้ายไปไว้ตรงอื่นปรึ๊ดเห็นไหมว่ามันจะแสดงผลแบบพิลึกพิลึก อันนี้เป็นเป็นผลจากการที่เราเปิดการแสดงไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัว M แล้วก็มีจุดๆข้างบน ก็คือ apply Mark attachment เป็นการโชว์ซะเลยว่าว่าเมื่อเราย้ายมันเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้คำสั่งมันยังไม่ได้เปลี่ยน วิธีเปลี่ยนวิธี apply ก็วิธี render เรียกว่า compile แล้วกันนะ compile วิธี compile ก็คือกด play ตรงนี้ปุ๊บตัวฟอนต์มันก็จะจำคำสั่งนี้ไว้เออโอเค ก็เท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามไว้ที่บอร์ดฟอนต์นะครับ จะมีห้องสอนฟอนต์ เป็นคำถามแบบง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าเออผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ กับกับตัว Fontlab พยายามจะทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็พยายามจะแชร์ให้รู้เหมือนกันด้วย ถ้าเกิดว่าทำกันเป็นเยอะๆเท่าไหร่ก็ผมก็รู้สึกว่าการทำฟอนต์มันจะสนุกขึ้น มันจะมีคนช่วยกันแชร์ community ก็ยิ่งเติบโต ขอบคุณครับ